ครับโยโฮ่เจอกันอีกแล้วครับ อยู่ในการ God of Gaming ครับ อยู่กับผมก้อนนะครับ และเกมที่ท่านกำลังรับชมตอนนี้คือเกม Cookie Run ผจญภัยในโลก candy ไม่เจอกันนานนะครับผม ถึงจะไม่มีคนดูก็ตามเถอะไม่เจอกันนานเลยนะครับผมครับวันนี้ผมจะมาบอกเซตเก็บเหรียญง่าย ๆนะครับ ง่ายมากอ่ะ นี่ครับ นี่ฮะเซตกับเหรียญ นี่แหละครับเซตผมครับ นี่ครับ เนี่ยไอ้วงกลมๆเนี่ย โอเค นี่คือเซตของผมนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้ววะไม่รู้ว่าแต่เป็น Cookie Run part ที่2นะครับผม นะฮะ คลิปนี้แล้วก็ว่าเราจะบอกเซตเหรียญง่ายนะคะ ง่ายๆครับ คุณต้องมีชีสเค้กแล้วก็คุกกี้ช็อกโก้เนยครีม ตาชั่งเหรียญ ตู้เซฟจิ๋วพ่อค้า ชิ้นส่วนดวงจันทร์ที่ซ่อนงำความลับไว้เป็นแรมปีเรื่อยๆชิ้นส่วนดวงจันทร์ที่ติดที่ได้รับพรนะครับ ที่รีโวแล้ว แล้วก็ขนนกนางฟ้านะครับ ขนนกนางฟ้าบวกอะไรก็ได้ ไอ้สองอันเนี้ยท่านคุณผู้ชมครับสองอันเนี้ยนะครับ ใช้อะไรก็ได้ครับ ที่มันได้เหรียญเพิ่ม 10%นะครับ เนี่ย ได้เหรียญเพิ่ม 10% ได้เหรียญเพิ่ม 10% นะฮะใช้อะไรก็ได้ครับ ผมไม่ด่าหรอก จะใช้อันนี้ก็ได้ แต่มันแค่ 6%เองนี่ฮะใช้อันนี้ก็ได้ ถ้ารีอีโวแล้วก็ได้เหรียญเพิ่ม 6%แล้วแต่ถ้าอัปเดตก็อาจจะได้นะครับ อันนี้ก็ได้ครับ ถ้าอัปเดตก็อาจจะเป็น10เหมือนกันนะครับ ใช้ไหนก็ได้ครับ ผมไม่ด่าหรอกครับ แล้วก็ ต้องใช้อันนี้ อันนี้ อันนี้ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็สุ่ม booster ครับ ให้ได้ เอ้ยตังค์จะหมดไปเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาจะนัดแม่นะ เดี๋ยวต้องให้เห็นก่อนครับถึงจะรู้ว่าเป็นอะไร ใช้ตังเปลืองครับแต่บางคนก็นี่ครับได้เหรียญ2เท่าครับเนี่ยครับ นี่ฮะ ได้เหรียญ2เท่าเพราะมันจะคูณ2ครับแล้วก็อันนี้จะใช้ก็ใช้ไม่ได้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับผมขอใช้ว่าจะเก็บเวล โอเคครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ lady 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 อาจจะไม่มีเสียงเพลงครับเพราะ อาจจะ แบบว่ายังไงอ่ะ ไม่มีรถนะครับ ก็ขอเปิดไว้หน่อยก็ได้ เอฟเฟกต์ไม่ต้องเยอะ พื้นหลังนี่ก็ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ โอเคครับ3จำหน้าตาเซตไปนะครับเดี๋ยวผม ยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวผม ให้ดูเลยดีกว่า จำไว้นะครับจำหน้าตาไว้นะครับผมจดไปแล้วให้เวลา10 วิ 1โอเคครับ และระบูเตอร์ที่ต้องส่งครับนี่ครับ ที่ต้องใช้ครับโอ้ย3 2 1เตรียมพร้อมหรือว่าจะชอบชุดคุกกี้ชีสเค้ก เพิ่งไปเรียนพิเศษเสร็จครับ2 ทุ่มแล้วเหรอเฮีย กลับบ้านมานี่คิดถึงท่านผู้ชมจัดไม่ได้ทำงานไม่ได้ เขาเรียกไงไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ เสียงอาจจะแบบว่าแบะๆเลยนะเพราะว่า เจ็บคอมากแต่ก็ยังมีกระจิตกระใจจะทำนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับนี่ครับ แล้วพอเราใช้บูเตอร์วิ่งเร็ว fast start นะครับมันก็จะ เนี่ยพอมันมาถึง episode ที่2มันมาถึงด่านที่2มันก็จะ ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องไปเก็บให้เสียเวลา บางคนก็จะเก็บได้ครับแต่ก็ ถ้าท่านที่ชอบความว่องไวก็ให้ใช้สูตรผมละกันครับ นี่ครับ โอเคครับ checkpoint กับ check call นะครับ ด่านนี้เท่าไหร่ 4,000 ก็ไม่ขี้เหร่ ด่านที่ 4โอ้ได้ตั้ง 4,000 ด่านละพันเลยเหรอ
โอ๊ยอีเก็บไม่ได้ เสียดายเสียเลือดไปติดนึงเลย
ถ้าท่านที่คิดว่าท่านมีสเต็ปเทพก็ อาจจะเงียบๆเข้าไปเก็บได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ก็เลย ผมเคยทำได้ครั้งหนึ่งแล้วท่าน แต่ก็ทำไม่ได้เลย เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์ อย่างผมไม่ต้องใช้ว่าคำว่าปาฏิหาริย์นะครับ
อาจารย์ อาจารย์ ไอ้เหี้ย
6,000ไม่ขี้เหร่ครับ เก็บคะแนนให้เยอะครับตอนนี้มีโอกาสแล้วเพราะว่าถ้าลงไปตาช่างก็จะได้ทำงานได้เยอะ โอ้ยคัน อย่าเพิ่งคันตาคันตาครับคันตา เยอะ ล้านหนึ่งก็ได้เยอะไม่ได้ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก จังหวะนี้ต้องเก็บซองกฎหมายให้เยอะนะฮะ ตายแล้วครับผม อยู่ที่16,000นะครับ ตอนตาย ช็อกโก้จะทำให้ได้ 20,000หรอวะ
ไอ้เหี้ย
ชนเลย ไอ้ตรงเมื่อกี้เป็นหลุมที่ผมชน เป็นสิ่งกีดขวางที่ผมชนไว้สุดในโคกิรันแล้วครับ
ไอ้เหี้ยอีกแล้ว เอ้าไอ้ห่า
17,000เอง ถึง 50,000หรอวะ โอเคครับ 50,000พอดีครับ เกินมา 1,461ครับ ครับ เซตง่ายๆครับ ทุกคนต้องมีครับ ไอ้ตรงเนี้ยได้เหรียญ2เท่าทุกคนก็ต้องมีตังค์อยู่แล้วประมาณ ไว้สัก10,000ครับ ตัวนี้ทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้อะไรก็ได้ครับ ขอให้มัน บวกเหรียญ 10% 2 อันนะครับก็จะเป็น20อันนี้คูณ2ก็โอ้เยอะเหมือนกันนะครับผม นั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้า part หน้าจะมีอะไรมาใหม่ ติดตามกันได้ในตอนต่อไป episode เร็วๆเลย บ๊ายบาย